อ่ะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ The Ripper กลับมาพบกันกับคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และไปดูทีเด็ดสกอร์สูงต่ำสองคู่เน้นๆวันนี้กันเลยดีกว่าครับ คู่แรกนะครับเราก็จะมาอยู่กันที่ฟุตบอลยูฟ่านะครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะครับ คู่แรกก็จะเป็นสโลวานบาอ่าสโลวานบาติสลาวาพบกับอาริสลีมาซอนะครับนะคู่นี้เตะในรอบเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีครับราคาสกอร์สูงเปิดมาที่เลทสองควบสองครึ่งจ่ายน้ำต่ำ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ ส่วนทางด้านสถิตินะครับไม่เจอเอ่อไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับครั้งนี้ก็เป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์นะส่วน สถิตินะครับในรอบหกนัดที่ผ่านมาของสโลวานบาติสลาวานะครับก็จะออกสูงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ออกสูงห้าเกมออกต่ำหนึ่งเกมและออกสูงมาห้านัดติดนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอาริสลิมาซอนะครับคู่นี้ก็จะออกสูงไปประมาณสามเกมออกต่ำสามเกมนะครับนั่นล่าสุดออกต่ำนะครับ <coughs> คู่นี้นะฮะสถิติการออกสกอร์สูงต่ำก็ค่อนข้างที่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ขาดอะไรมากนะคู่นี้ผมว่าเต็มที่มีแค่สองเม็ดนะครับดูจากราคาแล้วนะก็ให้อยู่ต่ำนะครับอยู่ต่ำสโลวานด้วยราคาสองควบสองครึ่งครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งคู่สุดท้ายก็จะเป็นโอลิมปิกอสพบกับคูคาลิกินะครับนะ คู่นี้เตะในรอบเวลาตีสองนะครับนะราคาสกอร์สูงเปิดมาสองลูกครึ่งควบสามจ่ายสูงน้ำต่ำลบเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ อ่าก็ครั้งนี้ก็เป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์นะครับส่วนในรอบของนัดที่ผ่านมาของโอลิมปิกอสนะครับนะออกสูงแค่เกมเดียวออกต่ำห้าเกมนัดล่าสุดออกต่ำนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะฮะ คูคาลิกินะก็จะออกสูงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ออกสูงสี่เกมออกต่ำสองเกมนะครับแต่คู่นี้สถิติออกสูงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าดูภาพรวมแล้วจริงๆเนี่ยโอลิมปิกอสเนี่ยยิงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในรอบของนัดที่ผ่านมาไม่ค่อยยิงและวันนี้เองนะฮะต้องมาต่อราคาด้วยราคาลูกครึ่งควบสองนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามจ่ายน้ำต่ำต่ำแบบนี้นะรับรองว่ายิงถึงสามแน่นอนนะครับนะก็ให้อยู่สูงโอลิมเปียกอสด้วยราคาสองลูกครึ่งควบสามครับสำหรับแนวทางที่ไปวันนี้สองคู่นะฮะคู่แรกนะครับต่ำสโลวานบาติสลาวาด้วยราคาสองควบสองครึ่งส่วนอีกคู่หนึ่งให้อยู่สูงโอลิมเปียกอสด้วยราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับก็เป็นต่ำหนึ่งคู่สูงหนึ่งคู่ส่วนตัวเต็งตัวเน้นตัวเดียวนะครับให้เน้นสูงโอลิมเปียกอสด้วยราคาสองลูกครึ่งควบสามครับสำหรับแนวทางที่ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดให้ดีก่อนทำก่อนตามการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับสำหรับใครที่อยากจะลดความเสี่ยงก็สามารถไปสมัครสมาชิกเข้ากลุ่ม วี พี ให้ได้นะครับ ก็สามารถไปสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะครับภายในกลุ่มก็จะมีการให้บอลสดบอลไลฟ์บอลเต็งบอล วี พี นะครับนะตัวเดียวเน้นๆต่อวันนะครับก็ลองเข้าไปสมัครสมาชิกดูนะครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม